ทุกคนถ้าผู้ติดตามหนูยังไม่ถึงแบบ
ดีค่ะพบกับช่องนาเดียดูดีดี Channel กันอีกเช่นเค
ล้านถึงแสนอะไรแบบนี้หนูก็จะสอนทำสกุชชี่ที่หนูทำมานะคะมีสองอันเลยก็จะเป็นก็จะเป็นเอ้ยมันก็บีบไม่
ย
slow นะคะอุปกรณ์ก็จะมีไม้บรรทัด กระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะสกอตเทปฮึบ อย่างสุดท้ายไม่ใช่ยังไม่สุดท้ายนะคะก็คือ ทิชชู่นะคะต่อไปก็จะมีเมจิกเอาไว้ตกแต่งนะคะจะปากกาอะไรก็ได้วันนี้จะมาโชว์นะคะมันก็จะเป็นสกุชชี่ก้อนเมฆนะคะอาจจะไม่ค่อย slow หน่อยเนาะ อันนี้ทำไม่ค่อยสวย นี่บีบมาแบบนี้เลย อันที่หนูให้มันพอหนูเมื่อวานก็จะเป็นน้องปลาหมึกเป็นหน้าค่ะ ซึ่งผู้ติดตามไม่ถึงล้านอันหนึ่งไม่ทำเพราะทำยาก อันนี้ก็ทำยากเหมือนกันนะนั่นก็คือน้องอมองออสนะคะ อมองอัดอมองออสเออ นี่ก็จะเด้งดึงแบบนี้นะคะ อืมมา เริ่มทำกันเลย มาแล้วนะคะเราก็ต้องเอาไม้บรรทัดนี่นะคะฉีกกระดาษจากสมุดเราก่อนนะคะหรือเราจะมีกระดาษอะไรก็ได้ เนาะ ถ้ากระดาษใหญ่เท่าไหนสกุชชี่เราก็จะใหญ่เท่านั้นนะคะมา เรามีกระดาษใช่ไหมคะแป๊บนึงนะคะ <laughs> โอเคทุกคนเอ้ยโอเคนะคะทุกคนเราก็ต้องพับครึ่งกระดาษให้มันตรงๆนะคะ พับแบบนี้เลย แบบนี้ แบบนี้นะคะแล้วต้องก็เราก็ต้องพับ วันนี้ถือกล้องคนเดียวอะ เสียใจ ก็พับไปครึ่ง แบบนี้นะคะมีจะมีสองหน้านะคะนี่ค่ะต่อไปเราก็จะแต่งเติมรูปอะไรก็ได้นะคะและเฮ้ยหนูลืมถ้าทำสกุชชี่ต้องมีกรรไกรด้วยนะคะหรือจะเอาคัตเตอร์มากรีดก็ได้นะคะหนูว่ากรรไกรมันง่ายสุดแล้วค่ะ ต่อไปหนูจะทำรูปอะไรหนูทำรูปดาวและ กับรูป ก้อนเมฆแล้วนะคะหนูจะทำรูปอะไรดีนะ รูปหัวใจ เออ นี่แหละหัวใจสิ่งที่ฉันชอบ ก็จะมีปากกาเมจิก สี ดำแล้วก็แดงนะคะ มาเริ่มกันเลยเดี๋ยวจะไปเขียนให้เสร็จก่อนนะคะ อ้าวใครเปิดใคร้เปิดกล้องวะเนี่ย
โอ ยแม่เอ งโอ้
โอ้ยไม่เป็นไร
ย
หนูก็จะทำรูปหัวใจ
โอ้ยจะขายอะไรกันนักหนาเนี่ยโอ้
เฮ้ยหนูทำเบี้ยวแต่ไม่เป็นไร
ยไม่ชอบแล้ว
อย่างไรก็ต้องสวย้
โอ ย คุณคุณนายขาอย่าไปถือลูกของคุณเลยค่ะ
เอาสมุดไปเก็บก่อน
เขาแค่ถ่าย YouTube อ่ะถ้าถ่าย YouTube ผู้ติดตามเยอะก็ได้ตังค์นะคะรู้ไหม
มา
จริงเหรอเดี๋ยวให้ลูกฉันถ่ายทุกวันเลย
อันนี้เริ่มหนูก็ต้องระบายสีก่อนนะคะหนูวาดรูปแบบนี้จะระบายสีเนาะ
โอ้ยจริงสิคะแม่ ตอนนี้ผู้ติดตามหนูสามร้อยแปดสิบหกคนแล้วนะคะ นะ <laughs> คุณแม่นี่ไม่ได้คิดอะไรเลย
โอ้
โอ้ยคุณแม่นี่โอ้ คุณแม่คนรับใช้ก็จะพูดถูกแล้วนะเนี่ย
ถ้าต้องใช้กรรไกรต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะ
โอ้ยคุณแม่มาถือสาหนูเลยนะคะ
หนูอาจจะระบายไม่ค่อยสวย
โอ้
หรือทุกคนจะใช้เป็นสีไม้หรือดินสอก็ได้นะคะ
พ่อมาแล้วจ้า
จะเป็นแบบ เออสีเมจิกเหมือนหนูนะคะ
ดูสิลูกเขาถ่าย YouTube จะได้ไงเห็นไหม
มา
ถ่ายไปเรื่องกันเลยเหรอเนี่ยถ่าย YouTube อยู่เขา
ระบายกันให้สวย
เนี่ยจะสอนทำสกุชชี่โอ้โหจะมาพูดแทรกกันได้ไหมเนี่ย
ๆระบายนานนิดหน่อย อ่าถ้าเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ช่องหนูด้วยค่ะหนูจะยกตัวอย่างให้เป็นช่องไทยห้าห้าห้าเลยนะคะ โอเคถ้าเราระบายสีหัวใจเสร็จแล้วแบบนี้แล้วก็เอากรรไกรที่เรามีเนี่ย ของตัวเองอุ้ยน่าจะรู้ไหมไม่ได้ตัดหรอกคือ มาข้างหลังก็จะแบบ เราก็ต้องตัดตามรูปหัวใจนะคะหนูตัด ตัดช้าๆเบาๆ ตัดได้ ไม่โดนมือ โอ้ยตัดยากมากเลยทุกคน เออโอ้กระดาษปลิวเดี๋ยวอันนี้เราไม่ต้องใช้นะคะนี่ แล้วก็ทิ้งไป สิ่งที่ไม่ได้ใช้ ก็สิ่ง เป็นเรื่องโอ๊ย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  โอ๊ย อะไรเนี่ย เออเราก็จะได้สองส่วนแบบนี้นะคะ ฮึบ ต่อไปเราต้องเอาสกอตเทป แบบนี้นะคะ มาติดรูปหัวใจนะคะไม่ต้องข้างหน้าเอ้ยไม่ต้องติดข้างหลังนะคะติดสองอันนี้เลยข้างหน้าตรงนี้นะคะสองอันเลยเริ่มติดกัน โอ้ยทับอีกอันหนึ่งไว้ก่อน นะ ติดให้สวยๆเลย ถ้าเราติดเกินนะเราต้องติดเกินนะคะ เราก็จะต้องติดเกินถ้าติดไม่เกินมันก็จะไม่ได้นะคะ มันก็ เราต้องเว้นไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเราจะใส่ทิชชู่เข้าไปไม่ได้หรือสำลีนะคะ เฮ้ยเราต้องเว้นช่องไว้ให้เยอะๆนะคะจะได้ใส่สำลีหรือทิชชู่ได้เยอะๆ เออ หุยสกอตเทปยกไปปะ แล้วก็ โอ้ เออ ติดเสร็จแล้วนี่นะคะ นี่ ติดอีกอันเราไม่ต้องติดข้างหลังนะคะ อีกอันน่ะเราก็ต้อง ห้าม ห้ามติดหมดเลยนะคะเหลือช่องเว้นไว้ตรงนี้นะคะเราต้องใช้มันไม้บรรทัดว่าอันแรกที่เราติดไปมีกี่เซนเราก็จะเอามาวัดกับอันนี้ด้วยนะคะ อุ้ยไม่มีใครเนาะ เท่านี้ เท่านี้ เราจะขีดเส้นหรือไม่ได้ขีดก็ได้นะคะ เออ นั่นแหละ ถ้าบ้านใครไม่มีไม้บรรทัดก็เอาแบบนะคะเว้นตามที่เราชอบเลย โอ้ย เป็นแบบนี้ทุกทีเลยเจ้าสกอตเทป เออ เวลาไม่ให้ติดก็จะติดเวลาให้ติดก็จะไม่ติดเนาะ เออเป็นอะไรของมันเนี่ย เออเราเราถ้าเราติดเสร็จแล้วแบบนี้นะคะถ้ามันใกล้กันก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ต้องค่อยๆเอาออกมานะคะ เออ แป๊บนึงเราเอาออกไม่ได้เราก็ต้องสกอตเทปใหม่ฮึบนี่แหละ อ้าวสกอตเทปตรงนี้ตก เราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ นี่เลย ต่อไปอีกอันนึง โอ๊ยมันขาดอะทุกคน ทุกคนต้องระวังกันไว้ให้ดีๆนะคะทุกคน มาโอเคซ่อมแซมเสร็จแล้ว ค่อยๆขึ้นมานะลูกอย่าขานะลูกย่าย่า ว้าวได้ด้วย ว้า ต่อไปแล้วก็ต้องเอามาติดกันนะคะให้ตรงๆกันเลย ขั้นตอนนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะชุลมุนวุ่นวาย โอ้ยอย่าอย่าลูกมันไม่ได้ รู้ของว่ามันไม่ได้คืออะไรและไอ้ที่ทำไปเนี่ย <laughs> มาติดกัน ฮึบ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่อาจจะติดไม่ค่อยสวยนะคะ ต่อไปเราจะเอาทิชชู่หรือสำลีดึงออกมานะคะ ทิชชู่อะไรก็ได้เนาะ แล้วเราก็ยัดใส่เข้าไป ให้ มันพองหรือ ให้ ที่ตามที่ทุกคนชอบเลยนะคะ ยัดเข้าไปปึ๊บ ยัดเข้าไปให้มันจบสิ้นยัดเข้าไปให้มันจบสิ้น โอเคเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ให้มันพองๆแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้บีบฟินมากๆมันก็คงจะ ฟินมากกว่าอันที่หนูทำไปเมื่อกี้นะคะ ไปสกุชชี่สกุชชี่ เฮ้ยอันนี้ฟินกว่าจริงๆด้วยและต่อไปเราต้อง ตัดส่วนสกอตเทปที่เกินออกไปนะคะ ขั้นตอนนี้ยากมาก ห้ามตัด กระดาษที่เราทำ เด็ดขาด เสร็จก็เสร็จไปแล้วนะคะกับสกุชชี่ของเราแค่นี้เองทำง่ายๆขนาดไม่เปลืองตังค์ด้วย อืม นะคะแล้วก็ต้องปิดฟินๆเลยนะคะ นี่อันนี้เราทำอันที่สามแล้วทุกคน นี่ อันนี้หนูอันนี้หนูว่าอันนี้มันพองกว่า
ใส่ต่างหูป่ะ
อันนี้มันพองกว่าอันอื่นด้วยนะคะนี่
ทำอะไรคะ
นี่ ทำสกุชชี่ค่ะ
ไม่ใช่ต่างหูนะคะอัดวิดีโอเหรอคะ เก่งจังเลยค่ะลูกสาวใครเนี่ย
อันนี้ก็คือสกุชชี่ของเรานะคะมีหนูมีสับอะไรมันจะมีก้อนเมฆดาวแล้วก็รูปหัวใจนะคะ อาจจะทำไม่ค่อยสวยอุ้ยใช่แต่
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนกค่ะ
ชื่อชื่อนกเหรอคะ รักกันไหมคะกับคุณแม่
รักมาก
ไปใส่ต่างหูค่ะ
ใส่อะไรหนูไม่ได้เจาะ
ไปเร็วๆเข้าเดี๋ยวมันตันทำเป็นเล่น แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
ค่ะแค่นี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังถ้ามีผู้ติดตามหมื่นถึงล้านนะคะเราจะพาทำอมองออสกับปลาหมึกนั้นนะคะบ๊ายบายคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ